เอารายละเอียดห้องก่อนนะ ห้องตกแต่งเหมือนแบบบิ้วใหม่นะ กาแฟกาน้ำร้อนน้ำ2ขวดนะครับ ตกแต่งสวยงาม ห้องน้ำครับ ห้องน้ำนี่จะเป็นแยกซ้ายแยกขวานะ ซ้ายก็อาบน้ำนะครับ ทางขวาก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้Mr. 4 Check in จะพามาเช็คอินที่ฮานอยครับ ตรงนี้เป็นโรงแรมที่ใกล้กับโอลด์ควอเตอร์นะครับ ดังนั้นก็จะเดินทางสะดวกมาก เดี๋ยวดูบรรยากาศหน้าที่พักก่อนนะ นู่นนะ เนี่ยเป็นหน้าถนนเลยนะครับ เห็นไหมสีสันไหม นี่ห่างจากโอลด์ควอเตอร์ประมาณไม่เกิน 7 นาทีนะ แล้วก็7 นาทีเดินนะครับแล้วก็ถ้าเป็นนั่งแท็กซี่ก็เร็วกว่านั้นอีกนะ ประมาณ 4-5 นาทีนะครับ อันนี้ครับ โรงแรมที่ผมมาพักวันนี้ก็คือชื่อว่า Rising นะครับ Rising Dragon นะครับ ไป เข้าไปเลยดีกว่า อุ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ไปชิด ไปไปไป ผมจองมาวันที่ 2 มกรานะครับ สวัสดีครับ
Hello, xin chào. Yes.
ตามเขาไป
Okay, follow me. You book no breakfast.
อ๋อ yes.
You need the book breakfast. I charge 50,000 đồng for one person.
Oh, no,
Yes,
thank you very much.
Thank you. Okay, follow him. Thank you.
มีลิฟต์นะ มีลิฟต์ด้วยนะครับ โอ้ มีลิฟต์2ตัว อ๋อ ไม่ใช่ อย่าบอกนะว่านี่ห้องเรา อ๋อ มีลิฟต์อยู่ด้านหลังด้วยนะ นี่ครับ อันนี้ตรงนี้กินอาหารนะ ถ้าเกิดจองแบบมีอาหารไม่ได้
เขาบอกว่าถ้าเราซื้ออาหารเพิ่มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
50
ตอนนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะ นี่ โอเค เห็นว่าไม่รู้กล้องถ่ายไม่ทัน มีชั้นสูงสุด6
Room go up one more.
โอเค6 6 and 7.
Yes.
โอเค โอเคเตรียมติดมีติด ไปไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน go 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 รีบแล้ว โอ้โอเค easy easy <laughs> ว้าว สวยมาก นี่สวยนะที่ทำเป็นเล่นไป อ๋อ เหมือน
Wi-Fi.
โอเค อ๋อ Wi-Fi.
Yes.
โอเค เข้ามาแล้วนะครับ <laughs> ห้องก็
เฮ้ยเขาทำ
พอดีเฮ้ยสวย
มัน
ผมบอกเลยนะผมเข้ามาครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่าสวยแบบ เราไม่ต้องการเกินกว่านี้แล้วอะ
เขา renovate
แล้วก็หอมครับกลิ่นหอมมากเลยอะ แล้วเขาบอกว่า
ดีดีดี
อันเนี้ยอยู่ชั้นบนสุดแล้วเมื่อกี้ผมถามว่ามีชั้นบนกว่านี้ไหม เดี๋ยวลองเปิดดู แต่อันนี้มีหน้าต่างนะ เปิดไงวะไม่ต้องเปิด
เหมือนว่า big หน้าต่างใหญ่กับหน้าต่างเล็กอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ต้องลองดูนะว่ายังไงเนาะโอ้
เอาตั้งแต่ทำของ
เอาละ เอาละ
ตั้งแต่ไปทำหอ
โอเคเปิดได้ไหมนี่ เปิดไม่ได้ เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะครับมันแล้วเปิด ลุ่มล่ามแล้วกันนะ <laughs> แต่คือนี่กระจกหมดเลยนะกระจกหมดเลยนะเนี่ย โอ้โหดีฮะอ่ะ เอารายละเอียดห้องก่อนนะห้องตกแต่งเหมือนแบบบิ้วใหม่นะ renovate ใหม่เลยนะครับแล้วก็มีตู้ทางซ้ายมือนะครับตู้เย็นมีให้อุ้ย
เออมีตู้เย็น
กาแฟการน้ำร้อนน้ำ2 ขวดนะครับตกแต่งสวยงามตู้เย็นกว้างตู้เสื้อผ้ากว้างอยู่นะนี่ใส่ของได้ใส่ กระเป๋าเดินทางได้นะครับเตียงก็6 ฟุตเนาะ ไม่6ก็5นี่แหละ <laughs> แล้วก็หัวนอนนะครับมีปลั๊กทั้งให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะสะดวกมากนะครับไม้เท้านะครับก็เป็นทีวีนะ32 นิ้วนะครับทีวีเก่าแล้วล่ะ มีโต๊ะทำงานให้นะครับโต๊ะอเนกประสงค์นะ แอร์ เยี่ยมเลยแล้วก็โอ้ย ห้องน้ำครับห้องน้ำนี่จะเป็นแยกซ้ายแยกขวานะซ้ายก็อาบน้ำนะครับทางขวาก็อึนะครับนั่งอึนะนี่ฮีเตอร์โอ้โหอุ้ย renovate แน่นอนครับห้องนี้ครับก็ยังดีนะครับก็คือ renovate ซะสวยเลยนะครับไอของพวกนี้บางทีผมคิดว่าของเก่ามันก็ดีนะก็ขอแค่ใช้ได้นะครับดีไม่ดีคุณภาพดีกว่าของใหม่อีกนะ โอเค ความสว่างโอเคนะอุ้ยเนาะบางห้องนี่แบบมาแบบครึมๆมืดๆเนาะเราจองมา2
อืม เพราะว่า
คืนคืนเท่าไหร่เนี่ย
สองคืนมัน1,300เอง
จำได้ปะ ฮะจริงปะเนี่ย
จริง
ช่วงปีใหม่นะผมจองเองผมยังลืมอ่ะเฮ้ยเท่ากับตกวันหนึ่ง
ใช่ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ
320เหรอ ห้องนี้นะครับเป็นห้องแอร์นะมีน้ำร้อนนะแล้วก็อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวโอควอเตอร์นะโอ้ดีมากเลยเมื่อกี้อาหารเช้าเขาบอก
50
5,000 ปะ
50,000
50,000 12 5 60
60 บาท
เฮ้ยอาหารเช้า60 บาทคุณผู้ชมโอ้โหเราสามารถ add on ที่นี่ได้เลยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวจัดแจง ใช้ห้องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้ทราบนะครับ ก็ พอดีผมนอนแล้ว1คืนนะครับ แล้วผมไปเที่ยวมาใช่ไหมแล้วผมขึ้นมาเป็นวันที่2นะ พอเข้ามาเห็นในห้องผมก็เลยคิดว่าควรจะรีวิวเลยนะ วันที่2เนี่ยเขาเก็บห้องให้ผมเลยนะ เนียนกิ๊บเลย ดังนั้นก็หมายความว่าเขาเก็บห้องให้เราทุกวันนะ ชิลมากเลย ผมว่าโอเคนะ แล้วก็ สำหรับการนอนนะ ผมบอกเลยนะเตียงอ่ะ ไม่รู้ว่าผมเหนื่อยด้วยหรือเปล่านะ แต่ผมว่าเตียงมันนุ่มมากนะ เนี่ยนอนให้ดูนะ เนี่ยเตียงมันสบาย เนี่ย นะ โอ้ย โคตรดี ดีมากครับ แล้วก็ แอร์นะครับ เป็นฮีเตอร์เนาะ ก็ทำให้ห้องอุ่นขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบอุ่นมากอะไรร้อนมากอะไรมากมายนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเรื่องข้อเสียนะครับ ก็ข้อเสียเขาก็น่าจะเรื่องของกลิ่นเนาะหมูเนาะ
อืม
คือมันมีกลิ่นของส้วมอ่ะ มันแทรกขึ้นมาเป็นบางครั้งนะครับ ก็ต้องแบบทนเอานะครับผม แต่ว่าข้อดีเขาเยอะอ่ะ ผมว่าห้องเนี้ยข้อดีมันก็เยอะนะ ไอ้น้ำอ่ะที่ผมบอกว่าแบบระบบเก่าใช่ไหม แต่จริงๆคือแบบ เก่าแบบเก่าเลยครับ เพราะว่าห้องน้ำเขาร้อนมาก น้ำฝักบัวครับ น้ำฝักบัวน้ำล้างมืออะไรเงี้ย ร้อนมากๆเลยครับ เปิดแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วอ่ะ ผมชอบตรงนี้มากเลยนะ ห้องน้ำเนี่ยถ้าเกิดตัดเรื่องกลิ่นไปนะผมถือว่าโอเคนะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะ ที่สามารถที่จะมานอนได้นะครับ เพราะว่าด้วยราคาด้วยทำเลอะที่ดีนะ ผมจองมาช่วงปีใหม่ แต่ได้คืนนั้นไม่ถึง700อ่ะ ผมเลยคิดว่ามันก็ สมเหตุสมผลนะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้าง แต่ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ผมคิดว่าโอเคนะ ก็ยังไงก็ลองตัดสินใจแล้วก็ลองมาพักดูนะครับ ผมว่าไม่ผิดหวังนะ งั้นวันนี้ Mr. 4 Check In ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้ EP หน้าผมจะพาไปเช็คอินที่ไหน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อุ้ยด้วยนะครับ วันนี้ผมและอุ้ยลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ อ๋อ แล้วก็เขามีดาดฟ้าด้วยนะในรูปอะแต่ผมไม่ได้ขึ้นไปนะ ไม่รู้ว่าขึ้นไปทางไหนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ มาถามได้นะ แล้วก็กลิ่นนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันแบบนานๆทีมาทีนะ แต่ไปๆมาๆคือมาบ่อยมากนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมาพักนะ แล้วเจอเหตุการณ์แบบผมนะ ก็ขอเป็นห้องดีกว่าครับ ไปไปถึงละ โอ้ อาหารเช้าเขานะ ดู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  นี่ 5,000 ดองนะ 60 บาทนะ ดูดิ นะ Thank you ง่ายมากเลยนะครับ อุ้ย ขอชื่อโรงแรมนี้อีกที ไอ้
Rising Dragon Legend
Legend Hotel เนาะ อย่าเอาแค่ Rising Dragon เนาะ เพราะว่าโรงแรมชื่อนี้คล้ายๆกันก็มีเนาะ Thank you
Em về em phải
บรรยากาศโหดมาก